สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้เราพามาชม Honda City 2020 นะครับ คันนี้แต่งหล่อนะครับ ชุดรอบคันสเกิร์ต 4 ชิ้นนะครับ ทรง XT นะครับ เพิ่มสปอยเลอร์แนบนะครับ อีกชิ้นหนึ่ง ครับ ด้านหน้านะครับผมตัดดำคาดแดงแบบนี้นะครับ ชิ้นท้ายก็ดำแดงเหมือนกันนะครับเอาชิ้นข้างนะครับผมดำแดงเหมือนกัน รถคันนี้สีเทานะครับทำสีเทาตรงรุ่นตามรถ รถสีเข้มๆตัดอย่างนี้ก็ดูขึ้นดีครับผมหล่อเลย ด้านท้ายคันนี้ท่อคู่กลมนะครับ เดินเส้นแดงรอบคันโดดเด่นมากๆนะครับผม คันนี้มีเพิ่มสปอยเลอร์แนบ1ชิ้นนะครับ สีดำแบบนี้ เดี๋ยวนี้ฮิตติดสีดำนะครับผมกำลังอินเทรนด์เลย ติดสีดำเงาแบบนี้ โอเคครับ วันนี้เราก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเรื่อยๆนะครับผมร้าน BR Skirt โซนมหาชัยพระราม2นะครับ วันนี้ไปก่อนขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ